สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่างแบงค์ diy นะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่กำลังมองหาตู้เชื่อมอยู่นะครับอาจจะเคยตั้งคำถามนะครับตามกระทู้ต่างๆว่ายี่ห้อนี้ดีไหม รุ่นนี้ดีไหมราคาขนาดนี้ถูกหรือแพงเกินไปเวลาเราไปโฮมมาร์ทหรือห้างโมเดิร์นเทรดต่างๆนะครับก็จะเห็นตู้เชื่อมละลานตาเลยฮะเหมือนคราวที่แล้วที่ผมไปห้างฮาร์ดแวร์เฮาส์นะครับมีมากมายหลากรุ่นหลายยี่ห้อเลยนะครับก็เลือกกันแทบไม่ถูกวันนี้นะครับผมมีอีกหนึ่งตัวเลือกด้วยสเปคและราคาที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับจะนำมารีวิวให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับรบกวนกดปุ่มติดตามนะฮะตามภาพนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมช่างแบงค์ diy ด้วยนะครับโอเคครับไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับไปเลย ตู้เชื่อมที่ผมจะนำมารีวิวในคลิปวิดีโอนี้นะครับมียี่ห้อว่าพัมคินรุ่น SUPER หนึ่งร้อยสี่สิบ แอมป์นะครับในซีรีส์นี้จะมีอยู่สองรุ่นนะครับ หนึ่ง ก็คือรุ่นแรกนะครับชื่อว่า Eco หนึ่งร้อยสี่สิบ Plus นะครับกับ Super หนึ่งร้อยสี่สิบ แอมป์นะครับตัวนี้ที่ผมใช้นะครับก็คือตัวหนึ่งร้อยสี่สิบ แอมป์สเปคจะดีกว่าตัว Eco แต่หน้าตาภายนอกจะเหมือนกันนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลยนะครับสามารถเชื่อมกับลวดเชื่อมตั้งแต่ขนาดทั่วไปนะครับอยู่ที่ สองจุดหก มิล สามจุดสอง มิล และ สี่จุดศูนย์ มิลได้สบายๆเลยนะครับเครื่องเชื่อมตัวนี้ใช้เทคโนโลยี igbt นะซึ่งจะจ่ายกระแสไฟคงที่ออกเต็มไม่สะดุดและยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้นนะครับจนตู้เชื่อมนี้กล้ารับประกันการใช้งานถึงสองปีเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ ไม่แนะนำไม่ได้เลยนะครับตู้เชื่อมยี่ห้อนี้นะครับเป็นแบรนด์ของคนไทยเพื่อคนไทยนะครับได้สติกเกอร์นะครับประหยัดไฟเบอร์ห้านะครับจากกระทรวงพลังงานนะครับตามนี้เลยนะครับ คราวนี้เรามาดูข้อมูลทางเทคนิคกันบ้างนะครับแรงดันไฟนะฮะที่ใช้ก็ปกติเลยนะครับอยู่ที่สองร้อยยี่สิบโวลต์บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบทับหกสิบ เฮิรตซ์ตัวนี้ก็คือไฟบ้านเราปกตินะครับ กระแสไฟอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด แอมป์กำลังไฟฟ้าอยู่ที่ สี่จุดหก เค วี เอ นะแรงดันไฟในการเชื่อมอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดแปด โวลต์กระแสไฟเชื่อมอยู่ที่ ยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอมป์ความสามารถในการทำงานคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระดับการป้องกันสิ่งแปลกปลอมอยู่ที่ ไอ พี ยี่สิบเอ็ด อ่าค่อนข้างจะมาตรฐานเลยนะครับ ระดับความเป็นฉนวนนะครับอยู่ที่ F เป็นค่า F นะประสิทธิภาพนะครับอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะขนาดของเครื่อง กับหน่วยนะครับที่เป็นมิลลิเมตรโอ้ค่อนข้างจะกระทัดรัดเลยนะครับอยู่ที่ สามร้อยนะครับคูณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรน้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ สามจุดเจ็ด กิโลกรัมไม่หนักเลยนะครับ สามจุดเจ็ด กิโลแค่นั้นเอง สายเชื่อมที่แถมมาให้มีขนาด สามร้อย แอมป์ยาว สาม เมตรสายดินก็เช่นกันนะครับทนแรงดันไฟได้ถึง สามร้อย แอมป์ ยาว สอง เมตร สายสะพาย หนึ่งจุดห้า เมตร หน้ากากเชื่อมและแปรงเคาะสแลกครับผม ตัวผมเองนะครับได้ทดลองใช้มาประมาณ สอง เดือน แล้วก็นำเจ้าตู้เชื่อมตัวนี้นะไปรับเหมาทำประตูนะครับหน้าบ้านให้กับลูกค้าหนึ่งท่านนะครับ ลืมไปนะครับทางแบรนด์นี้นะครับก็ยังมีหน้ากากเชื่อมนะครับเป็นแบรนด์ของตัวเองนะครับ ผมบอกเลยว่าใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ ประกอบมาให้เรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องประกอบหางที่ผมเคยทำคลิปวิดีโอนะ แล้วก็ใส่กระชับนะใช้งานง่ายนะครับ เป็นระบบออโต้นะครับ ตัวนี้ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ต้องซื้อเพิ่มนะครับ ส่วนหน้ากากเชื่อมที่แถมมาในชุดก็เป็นแบบธรรมดาแบบถือนะโอเค เอาละคราวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานจริงที่หน้างานจริง ๆ ว่าเจ้าตู้เชื่อมตัวนี้นะครับ จะมี action นะครับ แล้วก็ไปฟังเสียงอ่าว่าเสียงจะนิ่มนวลขนาดไหน ไปดูกันเลย
Feel it in my body, feel it in my feet, and it feels so good inside. When I hear that music, it gets me on my feet, makes me wanna dance all night. Don't make me remember everything you did, 'cause I don't wanna hurt inside. Feel it in my body, feel it in my feet, and it feels so good. And I always wanna feel like this. I close my eyes and all my troubles fade away. You was once got so deep into me, but tonight I won't let that out. Gonna make myself forget about you, baby. Gonna make my head forget your name. 'Cause tonight I'm gonna dance the pain away. Forget your name. Oh yeah. Feel it in my body, feel it in my feet, and it feels so good inside. Don't need anybody, I just need the beat. I just wanna dance all night. I don't want to remember everything you did. I'm done with
ช่วงนี้นะครับเราก็จะมาทดสอบนะครับในการเชื่อมลวดเชื่อม สามจุดสอง มิลด้วยสายยาว ยี่สิบ เมตร ว่าตู้เชื่อมตัวนี้จะเอาอยู่หรือเปล่านะฮะก็มาดูที่สเปคของลวดเชื่อมนะครับ ก่อนที่เราจะทำการปรับไฟให้มาดูสเปคในส่วนนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นลวดเชื่อม สามจุดสอง ขนาด สามจุดสอง นะครับ คูณ สามร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับไว้ประมาณ หนึ่งร้อย แอมป์เชื่อมกับเหล็กนะหนา หก มิล ลากจนสุดเลยนะครับ ว่ามันจะไหวไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผมมาเลย
the hurt inside. Feel it in my body, feel it in my feet, and it feels so good inside.
And I always wanna feel like this. I close my eyes and all my troubles fade away. You was once got so deep into me, but tonight I won't let that out. Gonna make myself forget about you, baby. Gonna make my head forget your name. 'Cause tonight I'm gonna dance the pain away. Forget your name. Yeah. Gonna make myself forget about you, baby. Oh, gonna make my head forget your name. 'Cause tonight I'm gonna dance the pain away. Forget your name. Forget your name. Gonna make myself forget about you, baby. Gonna make my head forget about your name, yeah, yeah.
โอเคนะครับ หลังจากที่ได้ลองเชื่อมดูนะครับ ลากเต็มๆ ยาวๆเลยนะ กับลวด สามจุดสอง นะครับ ที่ไฟ หนึ่งร้อย แอมป์แล้วผมเดินสายนะครับ เป็นตัว U นะ ค่อยๆเดินเลยกะว่าเอาลวดให้หมดเส้นนะครับ ในแผ่นเพจนี้นะครับ ก็ผลที่ออกมานะครับ รอยเชื่อมซึมลึก ซึมลึกได้ดีมากเลยนะครับ ถ้าดูจากรอยเชื่อมนี้นะฮะที่ผมเชื่อมออกมานะครับ ซึมลึกเลย เหมาะสำหรับงานโครงสร้างที่ต้องการความแข็งแรง ถือว่าสอบผ่านเลยนะครับ กับเจ้าตู้เชื่อมพัมคินตัวนี้นะฮะในราคาที่ไม่ถึง สี่พัน บาท สามารถทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ อาจจะมีจังหวะหนึ่งนะครับที่มันหายไปนะครับ เมื่อสักครู่นี้ตอนที่ผมเชื่อมแต่ตอนนั้นอ่ะผมแบบน้ำน้ำเหล็กกับธูปเชื่อมอ่ะมันขึ้นมาชนกันพอดีนะครับ พอดีมือมือผมพร่องตกลงไปนิดนึง ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของฝีมือนะครับที่ต้องฝึกฝนกันต่อไปนะครับ แต่ตู้เชื่อมทำออกมาได้ดีแล้ว ผมได้ทำการปิดโหมดต่างๆ เช่นโหมด วี อาร์ ดี ที่ป้องกันไฟช็อตนะ เพราะว่า safety ไว้หมดแล้วนะครับ ไม่ช็อตแน่นอนนะครับ แล้วก็โหมด Air Force นะปิดหมดเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ช่วยอะไรเลยนะครับ สรุปนะครับ จากที่ได้นำตู้เชื่อมตู้นี้นะครับ ไปลองเหมางานดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมได้ลองให้น้องๆนะครับ ทีมงานนะครับที่ไปเหมางานด้วยกันนะลองเชื่อมดูนะครับ ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ว่าเชื่อมง่ายแล้วก็เสียงนุ่มนะ ดูจากรอยเชื่อมเมื่อสักครู่นี้นะพอออกงานได้ไหมครับ ผมมั่นใจได้เลยครับว่ามือใหม่ก็สามารถใช้งานตู้เชื่อมไฟฟ้าตู้นี้ได้ง่ายๆ เพราะระบบต่างๆนะครับที่เขาให้มาเมื่อสักครู่นี้นะ ซึ่งเป็นตัวช่วยที่ทำให้มือใหม่ใช้งานง่ายจริงๆนะครับผมเหมาะสำหรับช่าง diy ซื้อติดบ้านไว้จนถึงช่างมืออาชีพใช้รับเหมางาน มั่นใจได้เลยนะครับ ถ้าซื้อไปเหมางานเนี่ยหรือซื้อมาใช้เองนะครับ ทางบริษัทรับประกันให้ตั้ง สอง ปีนะครับ ย้ำ สอง ปี ด้วยราคานะครับไม่ถึง สี่พัน บาท เพื่อนๆคิดว่าถ้าเพื่อนๆเป็นมือใหม่และกำลังมองหาตู้เชื่อมอยู่ เพื่อนๆจะซื้อไหมครับ ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยใต้คลิปวิดีโอนี้โอเคนะครับ ต้องขอจบไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอรีวิวเครื่องมือช่าง by ผมช่างแบงค์ diy นะครับไว้แต่เพียงเท่านี้นะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม นะกับตู้เชื่อมยี่ห้อนี้แล้วก็ซีรีส์นี้นะครับผมได้ทิ้งรายละเอียดต่างๆไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับคลิปหน้านะครับยังมีสาระดีๆอื่นๆมานำเสนออีกนะครับรบกวนกดปุ่มติดตามนะฮะตามภาพนี้นะครับแล้วรอรับชมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ